นิยายเรื่อง เติมรักให้เต็มใจพี่ชายข้างบ้าน ตอนที่ ยี่สิบสอง รูปหลุด ไอ้ไบร์ทมาดูนี่ ทันทีที่ผมเดินเข้าไปในห้องเรียน ไอ้พอดก็เรียกผมเข้าไปหา ผมเดินผ่านน้ำหวานที่ยิ้มแปลกๆให้ผม อะไรวะ เดี๋ยว สัญญากับกูก่อนว่ามึงจะใจเย็นๆ ไอ้ปิงตบไหล่ผมเบาๆ อะไรของพวกมึง เอามานี่ ผมแย่งโทรศัพท์จากไอ้พอดมาดูเอง แล้วผมก็เข้าใจที่ไอ้ปิงบอกให้ใจเย็นๆทันที ผมพุ่งพรวดออกจากห้องเรียน ไอ้พอดกับไอ้ปิงต้องโดดเรียนตามมาด้วย ไอ้เหี้ยไบร์ทมึงจะไปไหนวะ ไปจัดการไอ้ระยำที่อยู่ในรูปนั่น รูปที่ผมว่าคือรูปที่ถูกส่งต่อกันในไลน์ รูปที่มีข้อความโพสต์ว่าสองหนุ่มสถาปัตย์ฟัดกันนัวเนียกลางร้านเหล้า กินกันเองไปอีกหนึ่งคู่ แล้วก็มีข้อความที่ส่งเข้ามาคอมเมนต์อีกหลายข้อความ นั่นมันน้องนิวกับน้องก้าวที่เพิ่งซิ่วมาเรียนสถาปัตย์นี่ โอ๊ย กินกันเองอีกละ อกหักดังเปาะแปะ ที่แรกนึกว่าเด็กพอสซะอีกนะเนี่ย บ้าเหรอ เห็นน้องมาเดินกับไอ้ไบร์ทตลอด ใช่ไหมวะ แรดชิบหาย ไอ้ไบร์ทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นๆ เมื่อคืนกูได้ยินว่ามึงไปซัดมันจนเลือดอาบมาแล้ว กูจะเอาให้มันตาย ก่อนที่มึงจะเอาให้มันตายอ่ะ มึงเคลียร์กับเมียมึงก่อนไหม ป่านนี้นิวคงรู้เรื่องไปแล้ว ก็จริงอย่างที่ไอ้พอดบอก นิวโทรมาทันทีหลังที่มันพูดจบ พี่ไบร์ท พี่ไบร์ท พี่ไบร์ทเห็นข้อความหรือยัง นิวร้องไห้อีกแล้ว เจ็บใจชิบหาย วันนี้ก็ไม่ยอมมาเรียน แล้วยังต้องมาเจอข่าวบ้าบอนี้อีก นิวจะเครียดแค่ไหน นิวมันไม่มีอะไรหรอก แค่ข่าวน่ะ ผมพยายามพูดแบบใจเย็น ทั้งที่ข้างในร้อนเป็นไฟ แต่ถ้านิวรู้ว่าผมกำลังโมโห นิวก็ยิ่งจะคิดมากไปอีก แต่มันมีรูปนิวชัดมากเลยนะ นิวตอกย้ำไปอีก ใช่ รูปที่ถูกส่งต่อในไลน์คือรูปนิวกับไอ้ก้าวที่ร้านเหล้าเมื่อคืนนี้ และในรูปดูเหมือนว่าสองคนนั้นนั่งใกล้กันมาก แล้วก็หน้าชิดกันเหมือนจะจูบกัน ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ก็แค่รูป พี่ไบร์ทแต่ตอนที่อยู่ในร้านน่ะนิวกับไอ้ก้าวไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆนะ นิวแค่เมาแล้วไอ้ก้าวมันก็อยู่ข้างๆนิวอะ ในร้านมันเสียงดัง เวลาคุยกันมันก็เลยต้องยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ นิวอธิบายยาวเหยียด เมื่อคืนนิวไปกับใครบ้าง นิวเล่าให้ผมฟังจนหมดว่ามีใครไปบ้าง แล้วผมก็เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าไอ้ก้าวมันตามไปทีหลัง เมื่อคืนผมก็คิดอยู่ว่าจะถามนิว แอบนอยอยู่นิดๆที่นิวไม่ได้บอกว่าไอ้ก้าวไปด้วย รู้แบบนี้ผมก็สบายใจเรื่องนี้มากขึ้น พี่ไบร์ทนิวจะทำยังไงดี นิวไม่กล้าไปเรียนแน่ เดี๋ยวมันก็ซาไป นิวไม่ต้องไปคิดมากหรอก เดี๋ยวพี่กับไอ้ปิงไอ้พอจะช่วยหาคนที่มันปล่อยรูปเอง นิว มึงไม่ต้องห่วง กูจะอัดมันให้น่วมเลย ไม่ต้องให้ถึงมือไอ้ไบร์ทหรอก ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ็บมือเลยด้วย ไอ้ปิงแย่งโทรศัพท์ผมไปพูดกับนิว มันกับไอ้พอสก็ห่วงนิวเหมือนกันผมรู้ นิวนอนพักเถอะ เมื่อคืนก็กว่าจะได้นอน เดี๋ยวเลิกเรียนพี่ไปหาที่บ้านนะ พี่ไบร์ทมานอนกับนิวที่บ้านได้ไหมครับวันนี้ ได้สิ ไว้เจอกันนะ ผมวางสายจากนิว ก่อนจะเริ่มรวมหัวกับเพื่อน หาตัวการที่มันปล่อยรูปบ้าๆนั่น กูว่าไอ้ก้าวนี้ตัดออกไปเลย เพราะมันก็อยู่ในรูป เสียหายเหมือนกัน ไอ้ปิงวิเคราะห์ เสียหายหาเลย ดูมันได้กำไรจากรูปนี้ชิบหาย แบบเนี้ยคนก็เข้าใจผิดหมดว่าไอ้นิวเด็กมัน ไอ้เชี่ยพอส ไอ้ปิงเอามืออุดปากไอ้พอสเอาไว้เหมือนเกรงใจผม ช่างแม่งเหอะ ไอ้พอสมันก็พูดถูกแล้ว กูว่าต้องเป็นหนึ่งในสามคนที่เป็นสายรหัสของนิว เพราะจากรูปอะนะ กล้องถูกถ่ายอยู่ใกล้ๆ ยังไงก็กลุ่มนี้แน่นอน เราต้องสืบให้ได้ว่ารูปมาจากใคร แล้วก็ทำไปทำไม ไอ้พอสนี่มันโคนันชัดๆ แล้วว่าแต่เราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคนทำ ไอ้ปิงทำหน้าสงสัย ก็ตามสืบสิวะ ผู้ต้องสงสัยมีสามคน เราก็มีสามคน ประกบแม่งคนต่อคนไปเลย อืม เอาแบบที่ไอ้พอสว่าก็ได้ ผมเห็นด้วยกับไอ้พอส เราเริ่มวางแผนตามสืบจากพวกสายรหัสของนิว โดยการสะกดรอยตาม ผมสังหรณ์ใจแปลกๆ ว่าเรื่องนี้ไม่ชอบมาพากล ไม่ใช่การปล่อยรูปด้วยความคึกคะนองอยากเม้ามอยของพวกผู้หญิง แต่ดูเหมือนสถานการณ์ถูกชงให้นิวดูเป็นคนเสียหาย พวกความเห็นต่อนิวก็มีแต่เชิงลบ เพราะนิวก็ไม่เป็นคนสุงสิงกับใคร ไม่รู้จักใครอยู่แล้ว นิวถูกวิจารณ์ไปต่างๆนานาอย่างสนุกปาก สนุกมือของพวกนักเลงคีย์บอร์ด บ้างก็ว่านิวสำส่อน แรด ร่าน อ่อยไปทั่ว หนักสุดก็หาว่านิวขายตัว ผมอยากจะซัดหน้าไอ้พวกใจหมา วิจารณ์คนอื่นมั่วๆรายตัวซะจริงๆ หลังจากที่ผมกับพี่ไบร์ทเปลี่ยนบ้านมานอนด้วยกันบ่อยมากขึ้น พวกผมมักจะไม่ให้พ่อแม่เห็นเท่าไหร่ เพราะกลัวว่าเรื่องความสัมพันธ์จะเป็นที่สงสัย พี่ไบร์ทต้องรอให้ม้าหลับก่อน แล้วบ้านผมก็ต้องรอให้พ่อแม่เข้านอนก่อนเช่นกัน นิว รอนานไหม ผมแอบย่องไปรับพี่ไบร์ทที่หน้าบ้านก่อนจะพาขึ้นมาที่ห้อง ผมกอดเอวพี่ไบร์ทแน่น มันคิดถึงแบบบอกไม่ถูก คิดถึงทุกวินาทีเลย เป็นไรเนี่ย อ้อนจัง พี่ไบร์ทนั่งลงบนเตียง แล้วจับผมนั่งบนตัก กอดเอวผมเอาไว้ ผมเอี้ยวตัวไปกอดพี่ไบร์ทเอาคางซบไหล่กว้าง คิดถึง จริงเปล่า ไม่ใช่มัวแต่เล่นเกมทั้งวันเหรอ ไม่ได้เล่น ไม่ได้อ่านหนังสือการ์ตูนด้วย ผมบอก แล้ววันนี้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไร นอนเฉยๆ ผมรู้สึกว่าเสียงตัวเองเศร้ามากๆ พี่ไบร์ทก็เหมือนรู้สึกได้ ถึงเอามือลูบหลังผมเบาๆไปมา นอนเยอะเดี๋ยวก็เป็นง่อยหรอก พี่ไบร์ทหยิกพุงผมเล่น ถ้านิวเป็นง่อยแล้วพี่ไบร์ทจะทิ้งนิวไหม หึ อืม พี่ไบร์ททำท่าคิดนาน ทำไมต้องคิดนานขนาดนั้นด้วยอ่ะ ไม่รักนิวเหรอ เอ้า งอแงทำไมเนี่ย แค่นิวเป็นง่อยพี่จะทิ้งนิวทำไม ทุกวันเนี้ยอาบน้ำเองยังไม่เป็นเลย พี่ยังอาบให้อยู่เลย ทะลึ่ง พี่ไบร์ทไม่พูดเปล่า ล้วงมือเข้าไปในเสื้อผมแล้วถูวนอยู่ตรงหน้าอก หรือไม่จริง พี่ไบร์ทส่งสายตาเจ้าเล่ห์ให้ผม ผมใจหวิวหวิว แต่วันนี้นิวอาบน้ำแล้ว ไหน ขอพิสูจน์สิ พี่ไบร์ทฝังจมูกที่ซอกคอผม ผมหัวเราะคิกคักด้วยความจั๊กจี้ อืม หนวดทิ่มอ่ะ เออ พี่ลืมโกน รีบมาหานิวแหละ พี่ไบร์ทรีบเอาปากออกจากผมเมื่อรู้ตัวว่าทำผมเจ็บ มา เดี๋ยวนิวโกนให้ ผมจูงมือพี่ไบร์ทไปที่หน้ากระจก จัดการโกนหนวดให้อย่างตั้งอกตั้งใจ มองอะไรนักเล่า นิวหล่อขนาดนั้นเลยหรือไง อยู่ดีๆผมก็เขินพี่ไบร์ทขึ้นมา หึ ไม่หล่อสักนิด ชิ ผมค้อน ก็รู้แหละว่าตัวเองไม่หล่อ แต่ไม่คิดว่าพี่ไบร์ทจะตอบตรงขนาดนั้น แต่น่ารักชิบหาย เสร็จแล้ว ผมใช้มือลูบสำรวจหนวดของพี่ไบร์ทและพบว่ามันสะอาดเรียบร้อยไม่เป็นแผล นิวมีหนวดด้วยเหรอ ทำไมมีมีดโกนหนวดกับโฟมโกนหนวดล่ะ พี่ไบร์ทถามอย่างสงสัย ไม่มี นิวซื้อไว้ให้พี่ไบร์ท พูดเป็นเล่น ไม่เชื่อก็แล้วแต่ ก็ดูสิ นิวเคยมีหนวดที่ไหนล่ะ ผมทำความสะอาดแล้วเก็บอุปกรณ์สำหรับโกนหนวดที่ผมซื้อมาไว้ติดห้อง เผื่อพี่ไบร์ทไว้อย่างเรียบร้อย แล้วนิวโกนหนวดเป็นได้ยังไง ก็นิวเก่งไง โอ๊ย ไม่ไป โอ๊ย นิวจักกะจีอย่าจี้ บอกมาดีๆ อย่ามากวนตีน นิวดูใน YouTube ผมรีบสารภาพ ก่อนที่จะโดนพี่ไบร์ทจักกะจีจนใจขาด นึกว่าเคยไปโกนให้ใคร โกนเก่งด้วยเนี่ย เปล่าซะหน่อย ก็นิวบอกแล้วว่านิวอ่ะเก่ง ครับ คนเก่ง งั้นต่อไปนี้พี่ไม่โกนหนวดเองแล้วนะ เมื่อย นั่นไง คนขี้เกียจ สองพันสิบแปด ก็มา พี่ไบร์ท ผมนอนกอดพี่ไบร์ท มันเป็นโรคอะไรไม่รู้ พออยู่ด้วยกันก็อยากกอดอยากจุ๊บตลอดเวลา ว่า เรื่องรูป อืม ทีแรกพี่ว่าจะไม่พูดถึง กลัวนิวคิดมาก แต่ถ้าเราไม่คุยกันมันก็คาใจ พี่แอบเห็นนิวเครียด คงอยากจะพูดเรื่องนี้ใช่ไหม งั้นมา เรามาเปิดอกคุยกัน เฮ้ย ต้องถอดเสื้อด้วยเหรอ นี่เล่นเอาฮาใช่ไหม พอบอกว่าจะเปิดอกคุย พี่ไบร์ทก็ลุกขึ้นถอดเสื้อออกเฉยเลย เปล่า มันร้อน พี่ไบร์ทคงจะร้อนจริงๆ เหงื่อซึมออกมานิดๆ ผมฉวยโอกาสจังหวะที่พี่ไบร์ทขยับตัวไปนั่งพิงหัวเตียง ขึ้นนั่งคร่อมเขาเอาไว้ ท่าแรบเหมือนกันนะเนี่ย นี่มานั่งแบบนี้ ถ้าพี่อดใจไม่ไหวไม่รู้ด้วยนะ อดใจอะไร ก็อดใจ จ้า บีบไข่กูเล่นยังกะลูกโป่งเลยสัตว์ โอ้ย พี่ไบร์ท ไม่เล่นแบบนี้สิ นิวจุกนะ หืม ไอพี่ไบร์ท มืออยู่ไม่เคยสุกแล้วน้องจุกแล้วนะนั่นน่ะ ทุกคนจบตอนที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ